ล้านรอยชอล์กร้อยรอยไม้นั้นด้วยรัก หมายใจจักปลูกปั้นสู่ฝั่งฝัน เฝ้าอบรมบ่มเพาะสารพัน สู้บากบั่นสรรสร้างอย่างเต็มใจ เรือเทียบท่าราพายจอดสนิท แจวส่งศิษย์รุ่นสู่รุ่นมาแต่ไหน
เทียนที่เรืองแสงส่อง
จากนี้ล้าแรงแล้วไม่รับใคร หวังเพียงให้ศิษย์ของครูจงโชคดี
คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่างคนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแส
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ
ง คือน้ำแรง
ชื่อนายจำเนียรเพาะเจริญ
ของครูทุกเขต
ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ
โอ้เหนื่อยมาแสนนาน
โรงเรียนจตุรมิตรวิทยา เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนเมษายน
นั้นสิหนักช่างสมนาม
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ด
เบิกดวงดา
ประวัติการศึกษา
วพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม
จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดโรงเรียนบ้านเหล่าสีแก้ว จังหวัดกาฬสินธุ์
ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่อง
จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนห้วยผึ้งพิทยา
ฟ้า
จังหวัดกาฬสินธุ์
วอนสายลมปลิว
จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบัวขาว จังหวัดกาฬสินธุ์ จบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง
ถามดาวเด่นนภา
ปวส วิทยาเขตเกษตรสุรินทร์ จบปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต
เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ
วิทยาลัยครูมหาสารคาม
เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ
คู่สมรส นางรวีวรรณ เพาะเจริญ ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจตุรมิตรวิทยา มีบุตรธิดาทั้งสิ้น สาม คน คือ หนึ่ง นายคณาธิป เพาะเจริญ ตำแหน่งครู คศหนึ่ง จังหวัดชัยภูมิ สอง นางสาววรรณพร เพาะเจริญ ตำแหน่งครูผู้ช่วย จังหวัดอุบลราชธานี และ สาม เด็กหญิงญาณดา เพาะเจริญ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์
โอ้เหนื่อยมาแสนนา น
ประวัติการรับราชการ
ดังสิ่งหนักช่างสมนา
บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมพุทธศักราช
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเกินฟ้างาม
สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่โรงเรียนบ้านหนองหว้าตำบลตรวจอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์
ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
รวมอายุราชการ สามสิบเอ็ดปี สี่ เดือน ยี่สิบสี่ วัน
วอนสายลมปลิว
เกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจ ครูแกนนำเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดสุรินทร์
ถามดาวเด่นนภา
ครูแกนนำกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
เป็นห่วงคม
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง
ปั้นดาวไว้กลางนา
ครูผู้สอนภาษาไทยที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกปี
เพียงสัญญา จะรักดีก็สุขใจ
และภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ข้าราชการครู
เพียงสัญญา จะรักดีก็สุขเอ่ย
ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาว
สวัสดีค่ะ
มา ใจ
พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนจตุรมิตรวิทยาค่ะ
ความรู้สึกที่มีต่อคุณครูจำเนียร
พวกเราดีใจที่ได้เรียนกับคุณครูจำเนียรครับ
สองมือ
คุณครูเป็นคนใจดีน่ารักขอให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะและมีความสุขมาก
น้อมก้มกราบครูผู้ให้ ชี วิ ต
ๆ นะคะ
พวกเรารักคุณครูนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรกหกสิทธิ์ เป็นตัวแทนจากศิษย์เก่านะคะ ค่ะสำหรับความในใจที่มอบให้แก่คุณครูจำเนียรเพาะเจริญนะคะ ค่ะ คุณครูจำเนียรเป็นคุณครูที่น่ารักใจดี พูดคุยเป็นกันเอง ขอบคุณสำหรับความรู้ ความรักและความรู้สึกดีๆ ที่มอบมาให้แก่ดิฉันมาโดยตลอด
ดาวดวงที่สุขใส
ขอให้คุณครูมีความสุขในวันเกษียณนี้นะคะ
ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก
ขอให้คุณครู พักผ่อนให้เต็มที่หลังจากที่คุณครูทำงานหนักมา
มีดาว
มากพอแล้ว
ล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
ขอให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีความสุขตลอดไปขอบคุณค่ะ
ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต